นิทานเรื่องความแตกต่าง ในงานประชุมประจำปีของบริษัทพันล้านแห่งหนึ่ง เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่และพนักงานถามอะไรก็ได้ ทันใดนั้นวิศวกรคนหนึ่งยกมือถามขึ้นว่า ทำไมคนที่เหนื่อยคือผม แต่คนที่รวยคือท่าน คนทั้งห้องต่างตกใจ เพราะไม่มีใครคิดว่าจะมีคนกล้าถามคำถามนี้กับท่านประธานบริษัทพันล้าน ท่านประธานตอบด้วยความเมตตาว่า น่าสนใจมากๆ มาดูกันว่าเราสองคนแตกต่างกันอย่างไร สิ่งที่เราสองคนแตกต่างกันมีอยู่แค่สามอย่างเท่านั้น หนึ่ง วันที่ผมก่อตั้งบริษัทนี้ ผมเอาบ้านเอาทรัพย์สินทุกอย่างเข้าจำนองกับธนาคาร และกู้เงินมาสร้างบริษัท และใช้ชีวิตทั้งชีวิตสร้างมันขึ้นมา ในขณะที่คุณใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีส่งใบสมัครงาน และแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนอกจากเสื้อผ้าและเวลา แปด ชั่วโมงต่อวัน ในการเข้ามาทำงานในบริษัทนี้ สอง ผมเป็นคนตัดสินใจในการติดต่อคุยธุรกิจกับบริษัทมากมาย เพื่อให้ได้งาน เพื่อหางานมาให้คนในบริษัทนี้ทำ เพื่อที่จะมีรายได้ มีเงินเดือน การตัดสินใจของผมมีผลกับคนในบริษัทพันๆคน ผมรับผิดชอบนับพันครอบครัวในมือของผม ส่วนคุณรับผิดชอบแค่ครอบครัวของตัวคุณเอง สาม ผมเสียสละเวลาทุกวินาที ทำงานอาทิตย์ละเจ็ดวัน ปีละ สามร้อยหกสิบห้า วันให้กับงาน คิดหาวิธีว่าจะทำอย่างไรถึงจะเดียวงานสำเร็จ ทำอย่างไงถึงจะหางานเข้าบริษัทและให้บริษัทอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้ ส่วนคุณเมื่อเลิกงานไปคุณไม่ต้องรับโทรศัพท์ ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไปกินข้าวไปดูหนัง วันหยุดคุณพาลูกไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร นี่คือสามอย่างที่เราแตกต่างกัน ถ้าคุณทำสามอย่างนี้ได้ คุณก็รวยได้แบบเดียวกับผม และวันหนึ่งอาจจะมีคนถามคำถามนี้กับคุณ แบบที่คุณกำลังถามผมอยู่วันนี้ก็ได้ จากเรื่องเล่านี้ให้ข้อคิดกับเราว่าการที่เราอารมณ์เสียมันเกิดจากการที่เรากำลังคิดสวนทางกับคนคนนั้น โดยที่เรายืนอยู่ในมุมเดียวคือมุมของตัวเอง เรามองเห็นแต่ความเหนื่อยของตัวเอง มองเห็นแต่งานที่ตัวเองทำ แต่อีกด้านหนึ่งที่เรามองไม่เห็น มันคือความเหนื่อยของอีกคนที่เราไม่ได้ยืนอยู่ในจุดจุดนั้น ว่าจริงๆแล้วเขาเหนื่อยมากกว่า เขาสู้มากกว่า เขาอดทนมากกว่า เขาจึงมีวันนี้ได้ คนที่เขารวยกว่าเขาย่อมลำบากมาก่อนเราทั้งนั้น ฉะนั้นเลิกเปรียบเทียบแล้วลงมือทำนะคะ